สวัสดีครับเกษตรต้อมนะครับ วันนี้จะเอาดิน กระถางขี้หมาแบบนั้นนะ เอามาให้เกะให้ดูชัดๆเลย ว่า ขี้หมาก็ไม่เหลือ กลายเป็นดินหมดเลยครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบที่ผมบอกว่าผมใช้วิธีผสมเอานะ เห็นไหมครับผมผ่าให้ดู ขี้หมาก็ไม่เหลือ นี่มันมีซากอะไร รากไม้ที่มันเกิดเข้ามาครับ เนี่ย ใบไม้ก็ไม่มีแล้วนะ เพราะผมจะใช้ดินสลับใบไม้ไปด้วย ไม่ใช่เดือนเลย นี่ฮะแต่ปัญหานิดนึงคือ ดินที่อยู่ในกระถางมันค่อนข้างจะแน่นนะ ผมก็เลยคิดว่าผมจะมาผสมทรายนิดนึงอะ ทรายนี่ก็จะใช้ประมาณสัก1 ใน 3ของดินละกัน แล้วจากนั้นผมก็ จะไปใส่ แกลลอนนมนะ เป็นแกลลอนนม5 ลิตรที่ผมไปขอจาก ลูกพี่ลูกน้องที่ทำร้านกาแฟครับ ก็มีอยู่เยอะมากเหมือนกัน เพราะว่าคิดว่าจะซื้อไอ้ตัว ตะกร้าแบบเนี้ย มาใช้แต่ว่ามันไป20 บาท ตอนนี้มันเพิ่มเป็น25 บาทแล้วนะ ราคาของขึ้น แล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมก็เลยคิดว่าจะทำยังไงให้มันวนกระตะกร้าใช้ได้ แล้วผมก็คิดว่าไปใช้กล่องนมแล้วกัน เพราะว่ากล่องนมเนี่ยผมจะเตรียมไว้ เตรียมดินไว้เรื่อยๆทีละหน่อยทีละหน่อยมาทำวันละ 4-5 อันอะไรอย่างนี้เอามาบวกไว้ ใช้สำหรับปลูกหญ้าโคเชียนะครับที่ผมเพาะไว้ตอนนี้มันเริ่มเห็นว่ามันโผล่ขึ้นมาละแต่ก็คงอีกนานกว่าจะได้ ลงกระถางนะ แต่คิดว่า ทำไปเรื่อยๆดีกว่าครับเพราะเป็นคนชอบทำแบบไปเรื่อยๆไม่อยากเหนื่อยทีเดียวนะทำมาเล็กนิดละหน่อยอย่างเงี้ยครับ แล้วก็จะใส่ทรายลงไปด้วยเลย สวัสดีครับวันนี้ก็มาทำการกรอกดินที่ผมผสมทรายเสร็จแล้วนะดินจาก กระถางขี้หมา ซึ่งย่อยสลายดีแล้ว มาใส่กระถางแบบนี้ครับเป็นกระถางนม ผมดีไซน์ไว้เป็นทำแบบแก้มลิงนะแก้มลิงก็คือ ข้างล่างเนี่ยจะไม่เจาะรูแต่เจาะด้านข้างตัวนี้ผมใช้หัวบัดกรีนะเจาะรูเจาะมันมากตอนแรกผมใช้สว่านนะ เจาะช้าอันนี้เจาะปุ๊บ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 เสร็จ จากนั้นผมก็ตัดครับ ตัดข้างบนแบบนี้ แล้วก็เหลือหัวไว้แบบนี้ครับอันนี้ร้อยมาเนาะ ร้อยมาเพื่อจะสะดวกในการใช้เฉยๆใช้เชือกนี่ไม่มีอะไรนะ เสร็จปุ๊บรูเนี้ยผมอากาศว่าถ้าสมมติว่าต้นมัน บังอ่ะ มันจะ เติมน้ำยากก็จะเติมผ่านรูนี้นะครับ ก็ได้เป็นลักษณะนี้ ก็เพราะว่าเหตุผลที่ต้องใส่ทรายลงไปก็คือ มันค่อนข้างจะแน่นนะ ผมสังเกตดูว่ามันแน่นมากก็เลย ลองใส่ทรายดู ต้นแบบการใส่ทรายของผมนี่ก็จะมาจากช่องก้อยการ์เด้นนะ ซึ่งปกติคนเขาจะไม่ค่อยใส่ทรายกันครับ แต่ทรายเนี่ยมันมีข้อดีนะ ข้อดีของมันคือแยกชั้นดินไม่ให้มันเกาะกันแน่น ข้อที่2คือ มันเย็นครับ จะทำให้ต้นไม้เย็นด้วย ส่วนที่ทำเป็นแก้มลิงแบบนี้เพราะว่าต้องการให้น้ำมันขังเล็กน้อย ให้มันต้นไม้มันมีความชื้นอยู่ตลอดเวลาไม่แห้ง ถ้าน้ำตัวไหนที่มันเกินมาจากรูมันก็ ไหลออกแค่นั้นเองครับ อันนี้ผมตั้งใจจะทำไว้ ค่อยๆทำนะ จะใช้ประมาณ ร้อยกว่ากระถาง 120 อะไรประมาณนี้ แล้วก็ เอาไว้ใช้สำหรับ ปลูกหญ้าโคเซีย เป็นหญ้านำเข้านะครับ เป็นพุ่มสวยๆกลมๆเลย จะมีทั้งสีเขียวแล้วก็สีแดงด้วย ตอนนี้นี่คือเขา แตกออกมาละจากการเพาะของผมนะ ก็ตื่นเต้นพอควรครับที่จะได้เพาะต้นหญ้าพันธุ์นี้นะ เพราะว่ามันมีทั้งสีเขียวสีแดงเวลาวางใกล้ๆกันมันก็จะสวย สวัสดีครับ